สวัสดีครับท่านนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง โอ Fishing Channel นะครับ วันนี้เรามาที่พระรามห้าครับผม ตอนเช้าๆยังเงียบอยู่ครับลงเบ็ดได้ประมาณสักชั่วโมงแล้วครับผม ต้องคอยลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ หลังจากไม่ได้มานานแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ บางวันก็กินครับ บางวันก็ไม่กิน หมายธรรมชาติไม่มีอะไรแน่นอนครับ สูตรน้ำซุป โอ้โห อะไรกันเนี่ย
เอาอีกแล้วสิ อีกอย่างอีก
ดีนะมันไม่เอารถดีไม่เอารถดีมาด้วย
เออ
โอ้ รถดีนั่นของของต้นลำลูกกา
ของ อ่าเราลูกกาทางนู้นเนี่ย
รถดีนะ อ่ะ
เออสูตรเด็ด
เออใส่น้ำ
สูตรเด็ดครับ ใส่น้ำซุปด้วย
ขนาดขนาดเขายังมีน้ำแกง
เออ เดี๋ยวปลาติดคอนะ กิน
เดี๋ยวปากกี่ข้อบ่
เดี๋ยวมันติดคอต้องมีน้ำด้วย
เออต้องมีน้ำซุป
ว่ากันไป เออ
ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
เออ ถ้ามีตัวยังไงก็กินใช่ไหม
แม่น
อืม
เพิ่มเพิ่มรสชาติให้มัน
เออ
เขาถึงบอกว่าเตรียมรสชาติ
โอ้ สามตัวแล้ว
ตัว ตัวนี้
แม่น้ำใหญ่ไม่กิน กินแม่น้ำเล็กครับ <laughs> กินในคลอง <laughs> ของเราไม่กิน เอาของน้าเขาไปก่อน <laughs> มาแล้วสามตัว
อือฮึ
เออ
ตกมันเข้าตามร่องอะนะ
อ่า
ว่า
ไม่ใช่โก สบายเนาะสบายแว่น
โอ้
สบายแว่นสบายหนัก
โอ้
แล้วเว้ยไปแล้ว
ไปสายอยู่สบายอะไรโอ้
สบาย
ถ่ายไม่ทันเลย มาแล้วครับ
รุดวะ นี่อย่างก่อน
อยู่ไหม
บ่โอ้โหจะติดติดของอะไรเนาะ โน่นบอกแล้วตัวน้อย ตัวน้อยน้อย ตัวน้อยโพด
ปลาอะไรอ่ะ
ของอะไรอ่ะ
ถือว่าตัวเอง
ของไฟมั้ง ตัวน้อย รุดมั่ง นั่นรุดแล้ว
หลุดอีกแล้ว โอ
เห็นมาแล้วเอา
้
โอ้ยปลาอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ปลาตะโกกน้อย <laughs> มาแล้วครับปลาหมาน
โอ้ไปแล้ว
หลุดแล้ว
เออ
โอ้ย <laughs>
ติดแล้ว
เออ อ่า อยู่ไหมอยู่ไหม
ว่า
เอ้า
ไหน เออเหรอ
ไหนอะตัวปลา
เอาดิตัวน้อย ไหน ผมพอเขาแหละ
<laughs>
ปลาเนาะ
เอ
ปลาเนาะ
อ
บ่ ฮะ เอาเลยเอา ปลาน้อยลงหมดนี่
เออตัวใหญ่ไม่มีแล้วหายหมดแล้ว
เออบอกไป
<laughs>
น้อยลงน้อยลง
บิ๊กจิ๋วหมานอยู่คนเดียวอ่ะ มาอีกแล้วครับ ไม่รู้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ <laughs> น่าจะมีไซส์ตัวนี้
โอ้ยรุดอีกแล้ว
เอา หลุดอีกแล้ว
เออ
โอ้ย
รุดอีกแล้วโอ้ยใส่กล่องมาได้ไงวะ
<laughs> โอ้ เข้ากล้องไม่ได้เลยนะ
ว่าอะไรได้ยังวะ
โอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้วว่า
ตาอายกล้องครับ ถ่ายทีไรหลุดทุกที แม่ <laughs> ว่ากันไหมครับ
เมื่อกี้ตรงนั้นยังยิบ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 เลยนะ
วันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผม
ผลงานมายึด
ผลงานก็
ไป
<laughs> เนี่ย ตัวใหญ่ไม่มีครับ มีแต่บิ๊กจิ๋ว
ตัวใหญ่รุดหมด
<laughs> ตัวใหญ่หลุดหมด อายกล้อง ถ่ายทีไรหลุดทุกที
กว่า
เนี่ยครับ พระเอกวันนี้ครับผม <laughs> ดาราครับวันนี้ โอ้โห งัดอยู่คนเดียวเลย คนอื่นเงียบหมด <laughs> โอ้ โอเคครับ ว่ากันใหม่ครับผม อาทิตย์หน้า เดี๋ยวมาแก้มือใหม่
นี่คือกันแหละ
ครับผม วันนี้ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผม เก็บเรียบร้อย วันนี้ไม่แห้วครับ แต่ว่าตัวใหญ่ไม่มี <laughs> เดี๋ยวที่ต้ามาแก้มือใหม่ครับ พระเอกของเราครับวันนี้ โอ้โห
ถูกบ่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ถูกบ่
อย่าให้มันหลุดนะ
เดี๋ยว
ดีดี เอายกยก ไหนอะปลา
บ่ทันได้
เอา เออ
เอาบาดอยู่ในบ้านแล้ว
<laughs> เนี่ย
เอาเนี่ยผลงานผมดิ
ตัวใหญ่มาแล้วครับผม กำลังจะกลับบ้าน โอ้โห <laughs> เรามาทั้งวัน <laughs> หมานหมานหมาน